ต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงธรรมเรื่อง พิธีกรรมสำคัญนะ โดยพ่อท่านโพธิรักษ์ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2534 ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้
พิธีกรรมกันให้เห็นความสำคัญ ว่ามันเป็นประโยชน์พิธีกรรมนี่เป็นประโยชน์เป็นบุญคุณ มีบุญคุณนะพิธีกรรมนี่เพราะพิธีกรรมทีเดียวเราถึงได้พัฒนา เราถึงได้ก้าวหน้าได้เจริญขึ้นมาเพราะพิธีกรรม เมื่อเช้าท่านติควิโรเทศก็ยังพูดถึง แดนอโศก พูดถึงคนเก่าๆนี่เคยเทศกันเนี่ยก็พูดถึงแดนอโศก เคี่ยวแต่ก่อนนี้เรายิ่งมีพิธีกรรมหนักเคี่ยวกันเยอะ มารวมกัน วันหนึ่งบางทีเทศ3 ครั้ง 4 ครั้ง ฟังธรรมกันเราไม่มีงานอะไรมากมาย ไม่ต้องก่อต้องสร้างไม่ต้องอะไรอยู่ง่ายๆเพราะว่าคนมันไม่มาก เอาตัวเองไว้ให้เขาเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงกันก็ลำบาก คนก็ไม่ค่อยศรัทธาไม่ค่อยเลี้ยงมีพวกเราก็ค่อยไปเลี้ยงกันเอาไว้ นอกนั้นก็ดิ้นรนกินเอง เขาอย่างที่เคยเล่าถ้าใครเจออยู่ยุคโน้นแล้วก็จะได้กิน เนื้อเค็ม ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะเพราะเรากินมังสวิรัติ เนื้อเค็มเนี่ยคือต้นมะละกอ มะละกอต้นหนึ่งนี่พอเขาล้มเขา ตัดเอามาหมดแล้วเนี่ยนอกจากจะกินลูกมันแล้วก็เอาต้นมันมา ผ่าปอกเปลือกเอา เฉือนเอาเนื้อมันเอาเปลือกมันออกก็เอาเนื้อต้นมะละกอเนี่ย เอามาแช่ เกลือแช่ซีอิ๊วดองเค็มไว้เสร็จแล้วก็เอามากินกันกับข้าวเพราะมันไม่มีอะไรจะกิน คนไปใส่บาตรเขาใส่บาตรมามีแต่ข้าว ได้แต่ข้าวมากับเกือบอะไรไม่ค่อยมีกินกันนะก็กินกัน โอ้สมัยก่อนนี่ทรหดพวกเราเนี่ยกินกัน ทรหด ใครน่าเล่าวันนั้นบอกว่า โอ้สิกขมาศปลูกบุญที่เนาะที่เล่าบอกว่าไอ้ถั่วลิสงใส่ขวดมานี่จะพึงหวังว่าได้ตักกันได้เต็มที่นะเพราะขวดเดียวนี่หมดทั้งแถว เพราะงั้นก็ต้องมองหางแถวตักเราสักกี่เม็ดก็สักช้อนหนึ่งตักบ้างไม่งั้นหางแถวเขาก็ไม่มีแต่ก่อนเขาไม่ตักกันอย่างสมัยนี้หรอกสมัยนี้ไม่มองหางแถวหรอกมันยาวเอาก่อนนะวะ ตักใหญ่เลยสมัยนี้แย่นะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอย่างนั้นอย่างในจริงๆเลยนะมีอะไรก็ช่วยกัน คนมันน้อยแล้วมันก็ต้องขนขวายเดี๋ยวนี้มันสบายคนข้างนอกมาก็มากอินทรีย์พละก็อ่อนๆด้วยคือคุณธรรมคนเนี่ย คุณธรรมของคนถ้าเผื่อว่ายิ่งคุณธรรมสูงยิ่งมีความเป็นพี่น้องพระราดรภาพเนี่ยยิ่งสูงยิ่งเอื้อเฟื้อเจือจานเสียสละมันก็สูงเห็นแก่ผู้อื่นมันก็สูง ถ้าคุณธรรมน้อยได้เห็นแก่ตัวมันก็มาก เห็นแก่ตัวมาก เสียสละก็น้อย ความเป็นพี่เป็นน้องก็น้อย นี่เป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่อง พูดแล้วพวกคุณก็คงเข้าใจไม่ได้เป็นเรื่องยากเรื่องเย็นอะไร เนี่ยเรื่องพวกนี้ถ้าเผื่อว่าทำขึ้นจริงๆแล้วมันก็จะสอดคล้องตามคุณธรรม คุณธรรมของมนุษย์ พวกเราได้ทำอะไรต่างๆนานาตามชีวิตที่มีมามีระบบของชีวิตจนกระทั่งเกิดเป็นรูปแบบจารีตประเพณีวัฒนธรรมหรือเป็นพิธีกรรม จนกระทั่งมามีกิจกรรมมามีการงานที่มากขึ้นมีฆราวาสมากขึ้นเราก็ต้องมา หาทางให้ฆราวาสได้ทำงานโดย เป็นการงานในระบบบุญนิยมหรือว่าเป็นการงานของชาวพุทธ ที่เป็นสัมมาอาชีพเป็นสัมมากัมมันตะ เป็นการงานที่เป็นสัมมาเป็นอาชีพที่เป็นสัมมา ก็ต้องมาพยายามพากันทำ อาตมาเองเป็นสมณะทุกวันนี้ก็ต้องทำงานและพาทำเราต้องประชุมต้องคอยแนะนำนโยบายต้องคอย ดูแลอะไรต่างๆนานารับปรึกษา ยังไม่ลงไปขายเองยังไม่ลงไปเก็บเงินเองเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้ ก็ต้องดูแลกันจริงๆแล้วก็พยายามที่จะแนะนำบอกแก้ไขจุดนั้นจุดนี้มันยังไงมันจะเพี้ยนมันจะพลิกแพลงมันจะไม่เข้าร่องเข้ารอยมันจะไม่ไปในทิศทาง ก็พยายามแนะนำกันเพราะมันไม่ใช่ง่าย มันเป็นเรื่องยากนะ จนกว่าเราจะทำได้กันอย่างเป็นประจำมีพฤติกรรมนะ มีวัฒนธรรมแล้วมีพฤติกรรม มีพฤติกรรมซับซ้อนจนกระทั่งซ้ำ กลายเป็นบทบาทของสังคมหมู่เรา มันเป็นบทบาทมันขึ้นมามันก็เป็นจารีตมันก็เป็นประเพณี นะเป็นจารีตเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม ที่มันเกิดอยู่ในวงสังคมของหมู่เรานี่แหละเด็กๆเล็กๆเกิดมาก็ได้รับซับทราบไปเลย ว่าคนหมู่เราเนี่ยเป็นตระกูลอย่างเงี้ย ตระกูลนี้กลุ่มนี้เผ่านี้ พันธุ์นี้ก็จะทำตามอย่างเงี้ย ลักษณะที่เรียกว่าพิธีกรรมจะเป็นจารีตก็ตามเป็นประเพณีก็ตามเป็นระบบงานเป็นพิธีการขึ้นมา ชัดๆเรียกว่าพิธีกรรม ก็เป็นอย่างเงี้ยมีความหมายแล้วก็มันก็มีประโยชน์ต่อสังคมเราจึงมีสิ่งนี้อยู่ ถ้าไม่เป็นประโยชน์หรือเป็นประโยชน์น้อยเราก็ค่อยๆหยุดไประงับไปอันไหนที่มันเป็นประโยชน์มากมันก็ยังจะต้องใช้อยู่อย่าง เป็นพิธีประจำวัน เราลงทำวัดเช้าเป็นพิธีประจำวัน มานั่งรับประทานอาหารกันก็เป็นจารีตประเพณีก็เป็นพิธีกรรมเหมือนกัน เป็นจารีตเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเป็นพิธีกรรมของเราทานข้าวก็มานั่งรวมวงกัน มีข่าวคราวอะไรก็บอกกัน ที่จริงนี่ก็ดีเหมือนกันนะอ่านข่าวสู่กันฟังไปงี้แทนที่จะมานั่งอ่านกันคนละทีคนละทีคนละทีโอ้ ต้องใช้หนังสือพิมพ์กี่เล่มอ่ะ ไม่งั้นมันก็ต้องเอาผัดกันอ่านก็เสียเวลากว่าจะอ่านครบทุกคนกันไปนานนี่อ่านเข้าออกไมโครโฟนฟังกันทั่ว อาตมาก็พลอยไม่ต้องอ่านไปบ้างหลายคอลัมน์ท่านอ่านไปก็ได้ฟังไปบ้าง จับความจับคำไปบ้างก็ได้ยิน ก็ไม่ต้องไปอ่านมาก อ่านอันไหนได้ยินแล้วก็แล้วไปอันไหนยังไม่ได้ดูก็ดูต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็อย่างน้อยก็ได้รับทราบ ก็มี อย่างน้อยมีความมารวมกันนี่เป็นสามัคคีธรรม นั่นแหละก็อย่างที่อาตมา ได้เปรยๆแล้วว่าเราก็ได้มานั่งเห็นหน้าเห็นตากันกินข้าวก่อนจะ แยกย้ายกันไปทำงานต้องกินข้าวทุกวันก็พบกันทุกวัน ใครขาดหายไปไหนใครไหนไม่สบายใครไหนสบายดีอะไรอะไรก็ได้รู้กันง่ายๆได้เห็นกันง่ายๆมีอะไรที่จะนึกถึงได้ว่าเรามีธุระกับคนนั้นคนนี้มีเรื่องนั้นกับคนนั้นคนนี้ที่จะต้อง ต่อโยงต่อใยเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็สมบูรณ์ขึ้น มันก็มีลักษณะอะไรอะไรที่ ครบครัน มันเป็น บทบาทมันเป็นวงจรของสังคมที่เกิดกระแสสัมพันธ์ เกิดกระแสสัมพันธ์ที่ เนื่องต่อหรือว่า ทำปฏิกิริยากันอย่างไม่ขาดสายอย่างได้จังหวะอย่างไม่ช้า ได้ทันท่วงที เกิดการรับรู้ร่วมกันพร้อมกัน เร็วไวงี้มันก็ดีทั้งนั้นน่ะมีอะไรก็รู้กันพร้อมๆกัน เร็ว อันไหนที่ควรจะเลิกจะละจะได้รีบ เลิกรีบละก็จะได้ รีบจัดการเลิกละกันไปไวๆอันไหนที่จะได้รีบก่อรีบสร้างรีบทำกันขึ้นมามันก็จะได้รีบก่อรีบเร่งรีบสร้างรีบทำมันก็จะได้ไวๆเร็วๆกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นสิ่งที่ ประกอบไปด้วยความเจริญทั้งนั้น เพราะว่าเราเองเราจะเห็นอะไรเราก็ใช้สติสัมปชัญญะ พิจารณามีธรรมวิจัย เลือกเฟ้น สิ่งที่ควรเลิกก็เลิกตามที่พระเจ้าท่านสอนมาเป็นหลักกลางๆว่าละเลิกชั่ว ประพฤติดีกระทำแต่สิ่งที่ดีขึ้นมา มันก็ประกอบความเจริญไปทุกๆวินาทีทุกๆนาทีประกอบไปอย่างนั้นจริงๆนะเพราะพิธีกรรมต่างๆที่ว่านี่จึงอยากจะให้พวกเราเห็นความสำคัญให้มาก นะแม้แต่ กิจกรรมพิธีกรรมไม่ใช่ประจำวันของเราอย่างไรในประจำวันก็มีนี่แหละทำวัดเช้ากับขึ้นศาลาเนี่ย เมื่อเราไม่เห็นความสำคัญแล้วก็ละละล้มๆประมาทแทนที่จะเห็นว่าเราต่างคนต่างช่วยกันนะพยายามถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรก็มาร่วมกัน ฉันพร้อมกันทานกัน อะไรต่ออะไรให้มันครบครันนอกจากมันมีเรื่องจำเป็นสำคัญก็แยกยกไว้นะก็ต้องเข้าใจ ว่าเรื่องที่มันจำเป็นเรื่องมันสำคัญ ครานั้นครานี้อะไรต่างๆนานา ที่จริงผู้ที่มีงานมีการอะไรก็ตามแต่ถึงยังไงยังไงถ้าเผื่อว่าเห็นความสำคัญแล้วก็ เราอยากใครจะส่งเสริมนะจะมีงานมากมายแค่ไหนมันก็พยายามมาลงทานข้าวร่วมๆกับหมู่กับกลุ่มได้ นะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ บางคนจะเห็นได้ว่าท่านลงมาทานข้าวเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันนานมันช้าไป เวลาทานก็ทานถึงเวลาทานแล้วเสร็จได้ฟังกันได้นั่นได้นี่อะไรแล้วเสร็จ ถึงเวลาทาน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 พอลงมือทานแล้วท่านทานไวทานเสร็จแล้วท่านก็ลุกไป ไม่ปล่อยฉ่ำๆแฉะๆอะไร หรือว่าไม่ต้องลากยาวๆอะไรไปตามเรื่องมันอาจจะยาวมีโน่นมีนี่อย่างอาตมาพากว่าจะเลิกครบครันไปอีก ก็ลุกไปก่อนได้ที่จริงก็ไม่ได้ว่าไงกันสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆนะ ไม่ใช่พูดอย่างนี้ก็เลยได้ช่อง นะก็เลยแหมบางผู้บางคนก็อย่างพวกคุณฆราวาสไม่มีปัญหาอะไรก็ลุกกันไปอยู่แล้วใครเสร็จแล้วก็ลุกกันไปอยู่แล้วส่วนสมณะในบางรูปบางท่านก็มีความจำเป็นท่านก็ลุกไปว่านี่เราจะรีบไปทำงานนั้นนั้นนี้ต่อท่านก็ลุกไป นะถ้าใครไม่จำเป็นก็นั่งอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นคณะ ไม่งั้นก็ไม่เหลืออะไร พิธีเลิกก็คือต่างคนต่างไปมันก็ไม่เข้าทีอะไรนะมันก็ไม่มีรูปมีแบบอะไรก็มีบ้างนะที่จะต้องอยู่ตามรูปตามแบบบ้างส่วนฆราวาสเราก็ไม่มีปัญหาอะไรบางคนที่ไม่มีปัญหาอะไรนักเขาก็นั่งอยู่จนกระทั่ง ฉันเสร็จพระท่านฉันเสร็จอะไรท่านทานเสร็จหมดแล้วเราก็ค่อย อีกทีนึงก็จะเลิกรากันไปก็กราบเคารพสุดท้ายเลิกรากันไปมันก็เป็นรูปเป็นแบบของมันไป นะ อาตมาว่าอันนี้อันหนึ่ง จนเราเอาไปทำแม้แต่ในงานปลุกเสกการพุทธาภิเษกหรืองานประชุมกันเราก็ทำด้วยวิธีนั้น แม้แต่เวลาลงมาทานอาหารกันก็มีการประชุมกันก็ลงมาทำอย่างนั้น มาเรามารวมกันเมื่อไหร่ แล้วก็ทำ แม้แต่งานปีใหม่งานมหาปรณางานอะไรไปเสร็จก็เวลาลงทานอาหารก็แบบนี้ แล้วมันก็ดูดีไหมล่ะก็เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นแถวเป็นแนวเป็นอะไรอะไรขึ้นมาคนมาเห็นมาสัมผัสเข้าเกิดจิตวิญญาณที่อนุโมทนาสาธุด้วยนะหลายๆอย่างที่มันบอก ละเอียดละเอียดก็ไม่หมด เขาจะเห็นว่าความพร้อมเพรียงความ ต่างคนก็ต่างมารวมกันทำมารวมเราไม่ได้ไปทำสิ่งที่เลวที่ร้ายอะไรทั้งที่แยกก็ได้เขาก็มารวมกันนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างหนึ่งเหมือนกัน มารวมกันไม่แตกไม่แยกมีอะไรก็ และเป็นสิ่งที่ประหลาดอยู่อย่างนึงก็คือพวกเราเนี่ยมารวมกันรับประทานอาหารร่วมกันตั้งเป็นพันๆคนนะเงียบ มีเรื่องอะไรก็พูดกันบ้างกันนิดๆหน่อยๆเบาๆ ไม่ เอะอะมาเทิง เจียวเจียวเจ้าเจ้าอะไรเหมือนชาวบ้านชาวเรือนอะไรเขานี่โอ้เป็นสิ่งที่แปลกนะ ชาวโลกเขาได้นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วเจ้าประคุณเอ้ยยิ่งคนจีนแล้วเจ้าประคุณ ไม่ต้องพูดถึงเลย นอกจากกินดังแล้วนะคนจีนเนี่ยกินดัง นอกจากกินดังแล้วยังคุยไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นคุยดัง อีกต่างหาก คนจีนโอ้ อีลงชงเชงเดียกันหนวกหูหน้าดูเลย แต่เรามาทำเนี่ยมันกลับสงบเงียบเรียบร้อย อย่าว่าแต่คนจีนเลยคนไทยเขาก็ ดังคุยกันนี่ลงชงเชงมารวมๆหมู่ๆกัน มากินข้าวกินน้ำอะไรรวมๆกันหลายๆคนยิ่งหลายคนก็ยิ่งหนวกหูเท่านั้นน่ะ คนไทยก็ตาม นะ แต่พวกเราเนี่ยทำถูกต้องเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยนะสงบเสงี่ยมพระพุทธเจ้านี่มีเสขียวัตรให้พระปฏิบัติเนี่ยแม้แต่พูดก็ไม่ให้พูด เคี้ยวเสียงดังจับจับสดเสียงดังสุดๆนี่ว่าไม่ให้ทำให้เงียบให้สงบให้เรียบร้อย นะเป็นคำสอนที่มี ชัดเจนบอกไว้เลยทีเดียว และสิ่งเหล่านี้เราก็ทำได้ดีพอประมาณทีเดียวนี่นับวันนับเดือนแล้วก็ปรับกันมาทำกันมาจัดกันมีพฤติกรรมหัดฝึกกันเข้ามาเรื่อยๆจนกลายเป็นจารีตเป็นประเพณีเป็นรูปแบบ และกลายเป็นวัฒนธรรม หรือเป็น พิธีกรรมนี่แหละ เป็นรูปของพิธีกรรมเป็นรูปแบบเป็นรูป ทำเป็นที่รู้กันพวกเราเป็นที่รู้กันแล้วก็ทำกันอย่างนี้ และมันให้ประโยชน์ทั้งได้เราฝึกฝนผู้ที่มาในนี้มาใหม่ก็ตามก็จะได้ฝึกฝนไปหัดเห็นหัดรู้หัดเรียนไปปรับปรุงไป นะได้ฝึกฝนคนใหม่เข้ามาเห็นสัมผัสแรก จนกระทั่งคนเขาเข้ามารวมมาฝึกด้วยมันก็เกิดการขัดเกลาเกิดการปรับตัว นะเกิดการปรับตัว ซึ่งเป็นรูปแบบอีกอย่างหนึ่งเป็นจารีตประเพณีเป็นพฤติกรรมเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่ง อาตมาว่าดีกว่านะ ดีกว่าอย่างโลกที่เขาเป็น นะแม้แต่เด็กๆเล็กๆเราก็พยายามให้แกมาหัดมาฝึกอะไรกันไปก็เป็นคนอย่างพวกเรา นะและก็ไม่ได้นอกเหนือไปจากที่พระพุทธเจ้าท่านพาเป็นบอกแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แม้แต่การกินเนี่ยกินอย่างไรเคี้ยวโอ้ท่านขนาดเวลาเคี้ยวนี่นะตักคำข้าวเอามารอก็ไม่ให้ตักนะ คำข้าวตักมารอไว้ยังไม่ทันเคี้ยวยังไม่ทันหมดแล้วก็ตักข้าวมารอไว้ท่านก็ห้ามบอกไว้ด้วยอย่าตักคำข้าวหรือแม้แต่ตักข้าวมาแล้ว อย่ากัดคำข้าวต้องให้ เอาเข้าไปหมดไม่สุภาพแล้วเขาข้ามแล้วก็กัดครึ่งนึงไม่ท่านก็ห้ามอีก โอ้เยอะแยะเลยท่านสอนไว้อย่างนี้เป็นต้น มันสอดคล้องนะไม่กินไม่ดังเคี้ยวจับจับนะสดดังสุดสุดนะท่านคนจีนสดนี่นะ โอ้แล้วว่าอร่อย ถ้าได้ยินเสียงสรูดอย่างนี้เราว่าอร่อยซะด้วยซ้ำไปนะคนจีนแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้พาสอนอย่างนั้นเลยเคี้ยวต้อง อะ อะไรนะ จีนไม่ดังก็มีอ่ะอัน <laughs> จีนไม่ดังก็มีอ่ะวงเล็บ <laughs> อ้าวดีไม่ดังก็มีก็ดีแล้วไม่ดังก็ดีแล้ว แต่เราพูดนี่ค่านิยมส่วนใหญ่ของเขาไปเป็นอย่างนั้น นะ อาตมาว่ามันดีหลายอย่างนะแม้แต่ได้ปฏิบัติประพฤติอบรมฝึกฝนกิริยา ต่างๆพฤติกรรมต่างๆจนกระทั่งถึงบอกว่าเรามีข่าวคราวกันมีเรื่องราวอะไรกันเห็นหน้าเห็นตากันพรั่งพร้อมมีรูปแบบที่มันสามัคคีธรรมมีความสงบ เรียบร้อยอะไรต่างๆนานาเห็นไหมว่าหลายอย่างอาตมาพูดนี่คิดว่ามันยังไม่หมดนะ มันยังไม่หมดนะมันจะเกิดประโยชน์คุณค่าอะไรต่ออะไรอีกบ้างนี่มันเยอะแยะเห็นไหม เมื่อเราพยายามให้เห็นความสำคัญอันนี้มันทำแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เป็นอย่างพวกเราเป็นนี่แหละเพราะใครได้ถือว่าหรือใครได้ชื่อว่า ได้มาร่วมสร้างรูปแบบ ได้มาร่วมกันรังสรรค์ได้มาร่วมกันเป็นตัวจักรแท้เป็นตัวพิธีกรรมเป็นตัวองค์ประกอบ นะเป็นตัวองค์ประกอบของอันนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ชื่อว่าเราร่วมกันรังสรรค์ ร่วมกันสร้างสรรค์ สร้างสิ่งที่ดีนี่แหละสร้างวัฒนธรรมสร้างจารีตประเพณีสร้างพิธีกรรม สร้างสิ่งที่จะมีผลกระทบสืบเนื่องต่อไปถึง คนต่อๆไป คนอื่นๆต่อๆไปในอนาคตมันก็จะรักษาเอาไว้เพราะคนต้องทำ ถ้าคนไม่ทำลดราลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนักเข้าไม่มีใครมาเคาะระฆังเสร็จฉันข้าว มีสมณะก็มาสักองค์เดียวมานั่งโดยเนี่ย เสร็จแล้วก็อ้าวมีฆราวาสมาสักคนหนึ่งมาประเคนคนเดียวจบเลิกเลยเรื่องก็เลยไม่เป็นหมู่เป็นกลุ่มไม่เป็นรูปไม่เป็นแบบไม่เป็นอะไรเลย หั่นเข้าสั้นเข้าหนักเข้าก็เหลือแต่แค่นั้นก็จะไปได้เรื่องอะไรล่ะ ใช่ไหม ก็กลายเป็นเรื่องเลอะเทอะเรียกว่าเรื่องไม่มีคุณภาพไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาไว้ มันมากถ้ามันพรักพร้อมมันลงตัวเป็นรูปแบบที่อยู่ในรูปในแบบที่ดี ที่เราเห็นว่าเราได้ปรับกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีแบบมีรูปที่ดีแล้ว มันก็ได้ต่อเนื่องไปเกิดจากคน คนเดียวทำไม่ได้ หลายๆคนร่วมกันทำยิ่งหลายคนก็ยิ่งเป็นรูปแบบที่เด่นชัดเป็นรูปแบบที่ มันมีน้ำหนัก เด่นชัดว่ามีน้ำหนัก อย่างเวลาปลุกเสกพุทธาภิเษกเนี่ยโอ้โหพรึบ สมณะก็มาก สิกขมาศก็มาก ฆราวาสยิ่งมากใหญ่เลยหม้อเป็นตับเดี๋ยวนี้อาตมาว่าประสบผลสำเร็จ นะใหม่ๆนะโอ้โหจับให้มานั่งกันฆราวาสนะ ก็มานั่งเรียงแถวต้องคอยบอกคอยอะไรเอาจานเอาช้อนเอาไอ้ถ้วยมาวางเรียงไว้ให้ก่อนเลยนะเอานั่งตามนี้นะตามนี้นะยังเละๆเลย แรกๆใหม่ๆนะงานปลุกเสกงานพุทธาภิเษกนี่จัดให้ยังไม่ได้เดี๋ยวนี้พร้อม ง่ายเรียงแถวกันเองก่อนเลยเป็นแล้วเข้าใจกันคนมาทีหลังมันก็มีแกน มีผู้ที่ทำเป็นหลักอยู่ก่อนแล้วคนหลังมาก็ตามได้เขาสังเกตปั๊บเขาก็รู้ได้เห็นตามมันก็ไม่แหวกไม่อะไรแต่ก่อนนี้ยังน้อยอยู่เพราะคนที่มาทำส่วนหนึ่ง คนอีกหลายคนยังไม่มาทำเขาเหนียมนะ ที่ไม่มาทำไม่ใช่ไม่เห็นดีแต่เหนียมเดี๋ยวนี้ไม่มีความเหนียมละ มานั่งกันไม่เหนียมเพราะมันมากก็เขาเป็นกันส่วนมากจะไม่เหนียมอะไรแต่ก่อนนี้มันน้อยก็เลยคนอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่มาเหนียม ทั้งที่ก็เห็นว่าดีนะแต่เหนียมแต่เดี๋ยวนี้ ทั้งเห็นว่าดี โดยที่เรียกว่าไม่เหนียมแล้วไม่ต้องคิดเลยว่าดีหรือไม่ดีเขาทำอย่างนี้ปั๊บมันจะบอกทันทีเลยเพราะคนนอกเข้ามาสัมผัสเนี่ย มันจะบอกเลยมันจะรายงานไปเลยว่าอย่างนี้เขาท่านะดีนะ แม้เขาจะทำไม่ได้แล้วเขาจะไม่กล้าที่มานั่งร่วมด้วยอะไรก็ต่างๆเขากลัวจะผิดก็ได้ กลัวจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างกลัวจะเด๋อเด๋อดาดาอะไรเนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนพอสังเกตการไปไม่นานไม่นานนะเขาก็มาได้แล้วก็มานั่งรวมทำอะไรกันไป ถ้ามันมีที่ก็ทำกันได้ไปได้มากนอกจากที่มันไม่มีแล้ว มันก็ต้องจำเป็นต้องไปเดินตักบุฟเฟ่อะไรก็ว่าไปแต่ถ้ามีที่นะ นั่งกันได้เลย ทำกันได้ที่เรากว้างๆก็ทำกันได้ นะ เนี่ยอาตมาขยายความให้เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่จริงอยู่ที่ของเราได้ทำได้เกิดขึ้นมาหรือแม้พิธีกรรมอื่นๆนะถ้าเราเข้าใจถึงความหมายคำว่าพิธีกรรมนี่มันจะทำให้เกิดผลต่อคนขัดเกลาสร้างสรรค์ แล้วมันยังจะเกิดผลต่อสังคมต่อไป คนนั้นก็มีกระใจที่จะมาส่งเสริมหรือมาร่วมไม้ร่วมมือนะที่บอกไปนี่ก็ให้เราฟังให้เราเข้าใจให้เราคิดแล้วก็จะได้เกิดการ ร่วมไม้ร่วมมือมากขึ้น ก็ไม่ได้ไปบังคับกันทีเดียวหรอกก็ขอร้องกันบ้าง นะไม่ได้ถึงขั้นไปที่ได้บังคับอะไรกันแต่อย่ายากๆแข็งๆอะไรนักหนาก็ทำแค่พูดแค่บอกอะไรกันไปบ้างเท่านั้นเองนะ เอาละอาตมาว่าพอสมควรวันนี้แนะนำกันเพียงเท่านี้ก็คงพอเดี๋ยวจะได้ มีงานอื่นกันต่อนะ